ต่อไปเป็นชั้นบนนะคะโอ้โหแล้วจะหยิบถึงได้ไงอะคะป๊า มันสูงอะค่ะ
แค่มันตัวเตี้ยค่ะ
ถ้าเราจะบริจาคเราจะไม่บริจาคจากเราจะบริจาคแต่เตารีดเราจะแบ่งให้น้องๆเล่นแต่เตารีดเพราะว่ามันปลอดภัยกว่า ตัวจักรอันเนี้ยที่เราซื้อมาเข็มเขาทำมันไม่ดีมันบิดแล้วเดี๋ยวมันทิ่มอันตรายค่ะ โอ้โหมันมีของอยู่บนนู้นด้วยอะป๊าป๊า
เข็มขัดค่ะเอาปะคะเด็กจิ๋วมาร์คไรเดอร์
เดี๋ยวนะ มาร์คไรเดอร์ไก่มุ
ไม่ เอาไม่เอา
โอ้ไม่ได้ปั๊มมันจะหล่นมาหมดเลยอะ
อ๋อไก่หมูไม่เอาคะ
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ หืม
อันนี้นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะแกะออกนะ ไอ จักรเนี่ยมันเล่นแล้วแม่ว่ามันอันตราย ต่อไปเป็นเข็มขัดมาร์คไรเดอร์ไก่มูค่ะอันนี้จะเก็บไว้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
อันนี้เป็นบริจาคด้วยน้องพิมพ์วางให้คุณแม่ดีๆ
แบ่งให้เพื่อนๆเล่นเลยค่ะ
คุณแม่เริ่มจะไม่ถึงละเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะ เดินมาตัวเตี้ย อันนี้มีของอยู่ใช่ไหมคะอ๋อโอเคแคชเชียร์แอปเปิล ส่งต่อส่งต่อ เปลี่ยนเก้าอี้แล้วนะคะ อันนี้ เดี๋ยวนะจะได้ละเครื่องทำเซตเกี๊ยวของเราคงไม่ได้ทำแล้วเราเอาไปแบ่งให้คนอื่นเล่นน้องพิมพ์ไปวางให้คุณแม่
ส่งต่อค่ะส่งต่อ
ส่วนต่อไปเป็น อะไรคะไอศครีม maker อันนี้จะเก็บไว้ไหมจะได้ทำอีกไหมคะ
เครื่องทำไอติม ไม่น่าได้ทำนะครับ
ไม่น่าได้มี
เรามี 2อันนี่แบบเนี้ย
ใช่ใช่
เนาะเรามี 2อันแม่จำได้
อ๋อ อันนี้อันใหม่ป่ะฮะ
อ๋ออีกอันนึงให้น้าพึ่งยืมไป
อ๋อ
ลูกเดี๋ยวน้าพึ่งก็คืนเรามา
นี่กล่องใหม่เอี่ยมนะคะใหม่เอี่ยมค่ะ
อันนี้ใหม่เอี่ยมเลยส่วนอันนี้เป็น
แบ่งดีกว่า
เครื่องทำน้ำแข็งใสปั่นๆอันนี้แบ่งให้เพื่อนๆเล่นเถอะเพราะว่าเรามีที่ทำน้ำแข็งใสอันใหญ่แล้ว
อืม
นะคะเอาไปวางดีๆค่ะลูกตรงนู้น ต่อไปอันนี้อะไรเอ่ย เครื่องทำน้ำแข็งใสอีกแล้วเหรอคะป๊าป๊า
ไหนดูสิคะ
แม่จำไม่ได้อ่ะ
ทำไอ้พวกนี้ไงพุดดิ้งอะฮะ
เครื่องทำพุดดิ้งเหรอคะทำไหมจะทำอีกไหม ไม่ทำส่งต่อ
เพราะว่าไม่น่ามีโอกาสได้ทำ
ต่อไปอันนี้เป็นเครื่องทำเครป
เครป
เราเคยทำแล้วครั้งหนึ่ง ส่งต่อนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เครื่องทำช็อกโกแลตเหรียญ จำได้เคยทำแล้ว
ไหน ไหนคะไหนคะเครื่องทำช็อกโกแลต
นี่ อันนี้ก็ส่งต่อเนาะเรานานแล้วเราไม่ค่อยได้หยิบเราไม่ได้หยิบมาทำอีกเลย อันนี้เป็นที่ทำป๊อปคอร์นค่ะ
ส่งต่อค่ะส่งต่อ
อันนี้
มีคนให้มาฮะ
มีน้องให้มาค่ะเราเล่นแล้วขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเราขออนุญาตส่งต่อให้คนอื่นเล่นบ้างเนาะ
ที่เป็นน้องผู้ ที่เป็นพี่ผู้ชายไหมคะ
ใช่ ดีๆนะเดี๋ยวมันตกค่ะ ต่อไปเป็นอันนี้เกมลูกหมูสามตัวนี้ดีมากเลย แล้วก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันว่าอันเนี้ยคุณแม่ซื้อที่ไหนอะไรยังไง
แคมูลมาขายเลย
แค่มูลเอามาขายค่ะนะคะ มันจะอยู่จากข้างบนตรงนั้นที่เมื่อกี้เยอะๆอ่ะเราได้คัดเลือกแล้วลงมาไว้ตรงนี้ เพราะว่าม
โอ้โหั
นอยู่สูงส่งมาแล้วแม่หยิบไม่ถึงก็เลยกี้ให้ป้า
เด็กจิ๋วหมดนี้บริจาคมาเลยฮะ
หยิบ ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ คืออะไรคะน้องพริม
ดีดลิงขึ้นต้นไม้ค่ะ
อัน ที่เป็น
อ๋อดีดขึ้นไป
กระโดดกระโดด อันนี้เป็นกบค่ะ
อ๋อ
เอากบเหรอคะ
กบกบใช่แต่กบมันมีขาเหมือนลิงเลยตลกดี แล้วก็อันนี้เป็นดีดลูกบอลเข้าหลุม
เอาไหมคะเนี่ยเอาไหมคะ
เอาเหรอคะ
เออนี่เด็กจิ๋วชอบเล่นนะ
อ้าว โอเคค่ะ แล้วก็
ที่เล่นกับป๊าป๊าแล้วผัดกันถ่ายกล้องใช่ไหมคะ
เออเออใช่ใช่สนุกดี
อันนี้เป็น ทุบตัวตุ่น อันนี้ก็เรามีหลายแบบแล้วทุบตัวตุ่น แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอะลูก
กระดานแต่นี้จริงๆเด็กจิ๋วชอบนะ
เก็บไว้
<laughs> รู้เลย
<laughs> อันนี้เป็นที่เป็นไฟฟ้า
เกมไฟฟ้าช็อต
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างงี้ใช่ไหมไม่เอา
ไม่เอา
อันนี้เป็นเกมเป็นตุ๊กตาน้องสตรอเบอรี่ช็อตเค้ก
อืม
อันนี้ก็แบ่งให้เพื่อนๆเล่นไปนะคะ
ค่ะ
เฮ้ยเกมงานข้อสนุกดีเนาะ
เกมงัดข้อท่านผู้นำ
เก็บไหมคะ
เอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา โอเค ต่อไปเป็นไก่ออกไข่ ที่มันวิ่งวิ่งไปแล้วออกไข่
ทำไมลูก ตลกดีนะ
อันนี้มันเป็นเด็กน้อยไปหน่อยนะแม่ว่า
อืม
ค่ะมันเด็กน้อยไปหน่อย
เด็กน้อยไปหน่อย อันนี้เป็นเครื่องซักผ้า
เคยรีวิวไปแล้วค่ะไม่เอา
รีวิวหมดแล้วค่ะอันนี้ฮะ
อันนี้เก็บนะคะ เอ้ยไม่ได้เก็บส่งต่อนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นที่คีบ โอ้โห ตู้คีบเรามีเยอะมากเลยเนาะ หลายตู้
อืม
อันนี้แบ่งไปบ้าง อันนี้เป็นตู้คีบแบบ ลูกกลมๆอะค่ะ เขาเรียกตู้คีบอะไรคะ น้องพี่บอกตรงนู้นได้ไหมคะ ดีจีอาวนกฮูก
นก
หุ่นยนต์นกฮูก
อันนี้เคยรีวิวไปแล้วค่ะ
ใช่
รีวิวแล้วหมดแล้วค่ะเอา
แล้วก็ต่อไปเป็นตกปลา
บริจาคไปใช่ไหม
ตกปลาเราก็มีหลายอันแล้ว อันนี้ให้น้องไปนะ โอเค
โอเคค่ะ
ไหนอันนี้อะไรลูก
โอ้นี่ สมัยเบบีเลยค่ะ
อ๋อ โอเค
อ๋อไม่ใช่นี่ไม่นานนี้นี่
อะไรอ่ะ ที่ต่อตัวต่อแล้วมันก็หมุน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 ใช่ไหม
เป็น ใช่ใช่อันนู้นน่ะเบบีค่ะ
อันนี้เบบีมา
อ๋อ นี่ตั้งแต่เด็กๆแม่จำได้ เป็นสวนสัตว์ว้ายจิ๊กซอว์สวนสัตว์ค่ะ
ด้วย
โอเค อ่ะ ส่งต่อ
อันนี้เก็บไว้ค่ะ อันนี้เก็บไว้ค่ะ
อันนี้เก็บไว้เหรอ
ค่ะเก็บ
เฮโลเขาว่าของเราอยู่ว่าไม่ดีเป็นของปลอม
เป็นของจีน
เฮโลว่าแล้วก็บอกว่ามันแบบเล่นไม่เหมือนจริงอ่ะ อันจริงของเฮโลอันนั้นน่ะ ไปเล่นกับเฮโลดีกว่า
มาเก็บไว้นะเผื่อเขาอยากเล่น
เก็บไว้พิมพ์ก็ชอบ อันนี้มันเป็นชื่อ Tic Tac อ่ะ มันคนละแบบกับของที่ไจโลที่เรียกว่า Twister ฉะนั้นมันมีน้องๆหลายคนที่คอมเมนต์มาว่าต้องดูอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ใช้หลัก Twister อ่ะ มันจะไม่ใช่อันนี้ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
กฎไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันคนละเกมกันนะคะ
ง่วงนอนแล้วกันเด็กจิ๋วฮะ
ง่วงมาก
เป้ายิงปืนเนิร์ฟ
อันนี้บริจาคค่ะ อันนี้เป็นว่า
เป้ายิงปืน แล้วก็อันนี้โต๊ะรองรีดผ้า บริจาคค่ะ โอเค แล้วก็อะไรอีกคะ
เหมือนอันนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยอะ
รีวิวแล้วค่ะชุดทำขนมเค้กค่ะ
ฮะ
อ๋อที่วันนั้นรีวิวในห้องครัว
ดิ
ใช่ใช่ในห้องครัว
โอเคอ่ะบริจาคใช่ไหมงง
ไม่จากค่ะ
แล้วก็อันนี้ทำผมแอเรียล
โอ้นี่เก็บไว้ดีกว่ามั้งคะเนาะสวยดี
นี่ไงก็พิมพ์มาชอบมาขอแม่ถักเปียอยู่เรื่อยเลยถ้าพิมพ์อยากจะถักก็ไปถักให้แอเรียลนี่ จะได้ไม่เวลาพิมพ์ดึงแรงแม่จะได้ไม่ต้องเจ็บผมแม่จะได้ไม่ต้องหลุดดีไหมคะ นี่ไงถักให้แอเรียลไง
อ่า
คือผมตุ๊กตากับผมคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมผมคนมันถักง่ายกว่าเพราะว่ามันจะนิ่มกว่าผมตุ๊กตาผมตุ๊กตามันจะเหนียวกว่ามันพันกันมันไม่
<laughs> อ่า เอาตกลงไม่เอาใช่ไหมคะ
สระ
เอาไหมอ่ะเนี้ยบริจาคค่ะตัวตุ่นทุบตัวตุ่นที่เอ๊ะไม่ใช่อะไรนะป๊าป๊า
ลูกข่างลูกข่าง
เอาลูกข่าง
นี่เขาเล่นไม่เป็นปานเล่นเป็นเอาบริจาคไปค่ะ
โอเค
บริจาค
เอา vending machine แล้วเครื่องกดน้ำเอาไหมคะ
ไม่เอา อันนี้เป็น
เครื่องถักผมมีแล้วเครื่องทำผม
อืมนี่บริจาคไปก็ได้
ยังไม่เคยรีวิว
เคยแล้วค่ะ
เคยแล้วจ้าแม่จำได้นี่หนูเอาเชือกเครื่องทำผมไว้2อันแล้วอันนี้แบ่งให้คนอื่นเล่นไปบ้างนะ
เครื่องทำผมไว้สองอัน
ที่กดแล้วมันหมุนติ้ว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 ไงคะ
ไอ้ดาบอกผมนี่เป็นแบบของเด็กเล่นนะคะหนูจะเอาเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
ทั้งหมดนี้ไปนอนดีกว่าง่วง
อันนี้เอาค่ะอันนี้
ทั้งหมดนี้
อ่า
เอา
อันนี้
ค่ะค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะ <laughs> บริจาคแม่ไม่ถูกละ เดี๋ยวเราต้องไปเรียบอะไรนะรวบรวมหากล่องลังอะไรใหญ่ๆมาใส่ก่อน
ค่ะ บ๊ายบายลากันนะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย